ข้ามเข้ามาเลยค่ะเจ๊เจ๊เข้ามาเลย ขอดูหน่อย มาเลยค่ะ เฮีย ไปแล้ว อ่ะล้างมือก่อน อ่ะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย โอ้ยังไม่ทันไรล้มละ แกล้งล้มอีกละ ลินดา ลินดา โอ้ดูน้องสิ
เจ๊ไม่จัดค่ะ
อ้าวไม่ได้ใส่รองเท้าปาวิ่งไปเล่นเลยลูก มีลินดา ลินดา ลินดา ว้า น้องปีนเบาๆนะลูกนะ โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก จ้าเอ๋ อุ้ย เดี๋ยวโผล่มาแล้ว จิมมี่อยู่ไหนอะ จิมมี่ไปหาเจเจแล้วลูกปะ จิมมี่มานี่แล้ว เจเจไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งสิคะลูก จิมมี่เล่นอันนี้ไหมอ่ะเล่นชิงช้าไก่ไหมลูกเล่นยกแยก อ่ะขึ้นมาเลย
ชิงช้าไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ชิงช้าหรอกมาพูดผิดค่ะเป็นม้าโยก เราเล่นกับเพื่อนเล่นหรือเล่นน้องนะ อุ้ยอุ้ยทำไมแรงจังเลย ลินดาลินดาเบาๆลูก จิมมี่เข้ามาเข้าไปเลยครับจิมมี่เข้าไปเลย ลินดาออกมาไหมลินดาออกมาไหมเย้ มีบ้านต้นไม้ลูก ลินดามาขึ้นฝั่งนี้ค่ะลูก ลินดานี่ขึ้นฝั่งนี้ ขึ้น ระวังชนน้องนะระวังชนน้อง จ้าเอ๋
มานม มามานม
นม นมไหนตรงนี้เหรอครับ มันเป็นขวดนมลูกเดี๋ยวเราค่อยไปหมุน ว้าว เดี๋ยวเจ๊เล่นบ้านต้นไม้ลูก ขา
อะไรจะต้องมีกับอารมณ์
ค่ะ จิมมี่คะ แหมนี่ใคร จิมมี่เข้ามาอีกแล้ว จิมมี่ลอดถ้ำอีกแล้ว โอ้ยเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋กับเจ๊เจ๊เลย ถ้ำเข้ามาเลยค่ะ เจ๊เจ๊เข้ามาเลย ขอดูหน่อย เอ๋ เจ๊เจ๊เข้ามาเลยค่ะ เจ๊เจ๊เข้ามาเลย เอามาละเอามาละ อุ้ยทำไมแรงจังเลย ทำไมแรงจังเลย
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.